ออกเดินทางแล้วนะคะสำหรับคูโบต้า เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง คันนี้นะคะปลายทางเรานะคะไกลอยู่นะคะที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะอำเภอเมืองเลยนะคะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลยนะคะ คันนี้ไปพร้อมกับ ผานบุกเบิกสามนะคะ ลูกค้านะคะรับรถเป็นวันที่ยี่สิบนะคะอันนี้เราถ่ายคลิปวันที่สิบเก้านะคะตอนเย็นของวันที่สิบเก้านะคะ เจ้าของรถนะคะชื่อ คุณพรชัยนะคะสิริพรชัยนะคะ คันนี้ลูกค้าจัดเป็นเงินดาวนะคะ ราคาที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะใช้เงินดาวเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะคะคันนี้ใช้เงินดาวเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ บริการส่งถึงหน้าบ้านนะคะรอรับรถสวยๆได้เลยนะคะ ขอบพระคุณคุณพรชัยมากๆนะคะที่เลือกใช้รถร้านเรานะคะ พิกัดร้านนะคะที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ หรือไม่ไม่รู้จักเส้นทางนะคะสอบถามเบอร์เซลได้เลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า และอีกหนึ่งเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง นะคะ โทรสอบถามได้ตลอดนะคะ คันนี้จะถึงลูกค้า วันที่ ยี่สิบ นะคะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตอนนี้เราจะออกตอนเย็นนะคะ เพื่อจะถึงลูกค้าก่อน เก้าโมงเช้านะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีออกอีกนะคะ เป็น อ่ารถเล็กนะคะ พรุ่งนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้รถไปใช้งานนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามได้ตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ